สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อนุสาวรีย์ย่าโม หรือท้าวสุรนารีที่คนโคราชเรียกว่าย่าโมค่ะ
ท้าวสุรนารี ย่าโม เป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทย โดยเฉพาะในจังหวัดนครราชสีมา หรือเรียกว่าโคราช ซึ่งได้รับการยกย่องในฐานะวีรสตรีที่มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้ปกป้องเมืองโคราช จากกองทัพลาวในช่วงรัชกาลที่สาม ประวัติของท้าวสุรนารี ท้าวสุรนารี หรือคุณหญิงโม เดิมชื่อโม เป็นภรรยาของพระยาสุริยเดช หรือทองคำ เจ้าเมืองนครราชสีมาในช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า พระเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ก่อกบฏต่อสยาม และยกกองทัพเข้ามาตีรั้วเมืองต่างๆ รวมถึงเมืองนครราชสีมา เมื่อเมืองแตกกองทัพลาวกวาดต้อนชาวเมืองไปเวียงจันทน์ คุณหญิงโมได้ใช้ไหวพริบและความกล้าหาญรวบรวมสตรีและชาวบ้าน วางแผนตีโต้โดยอาศัยจังหวะที่ทหารลาวอ่อนล้า แอบซ่อนอาวุธและใช้กลยุทธ์หลอกลวง หลอกล่อ ทำให้สามารถปลดปล่อยตัวเองและชาวเมืองจำนวนมากกลับคืนมาได้ จากความกล้าหาญครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม จึงพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้คุณหญิงโมเป็นท้าวสุรนารี อนุสาวรีย์และการรำลึก ปัจจุบันอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีตั้งอยู่ที่ประตูชุมพล เมืองนครราชสีมา เป็นจุดสำคัญที่ประชาชนให้ความเคารพและสักการะ โดยมีการจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี หรืองานฉลองวันย่าโม เป็นประจำทุกปีระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึงวันที่ สาม เมษายน
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประตูชุมพลนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวเมื่อได้เดินทางมาเยือนเมืองโคราช หลังจากสักการะกราบไหว้ย่าโมแล้ว ต้องห้ามพลาดมาเดินลอดประตูชุมพลแห่งนี้กันนะคะ ได้ยินตำนานเล่าขานกันว่า หากลอดประตูชุมพลหนึ่งครั้ง จะได้กลับมาเยือนเมืองโคราชในอีกเร็วๆนี้ หากลอดเป็นครั้งที่สอง จะได้ทำงานหรือมาอยู่ที่เมืองโคราชค่ะ แต่ถ้าหากลอดครั้งที่สาม อาจจะได้คู่ครองเป็นคนโคราชเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาคารวีรกรรมท้าวสุรนารีนะคะ ข้างในก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูกันเลย